ด้วยดีนะก็ขอบคุณพวกเราทุกทุกท่าน เรื่องที่สอง ขอบคุณ คณะครูทางฝ่ายวิชาการที่ดำเนินการ รวบรวมคะแนนของฝ่ายวิชาการส่งผอ.การกรรมภูมิภาคนะคะในการที่จะดำเนินการแจก แบบปพให้กับ นำส่งผู้บริหาร ส่งให้ครบตามจำนวน นักเรียนในแต่ละห้องนะ เรื่องที่สามก็ขอบคุณในส่วนของการจัดวิ่งซึ่งวันนี้จะเป็นวาระต่อไปที่พวกเราจะได้ดำเนินการในการประชุมคณะกรรมการนะและในส่วนของเรื่องต่อไปนะคะก็คือเรื่องขอบคุณทาง คณะขอให้ลานปกติ นะแล้วก็ขอบคุณทางท่านรองท่านผู้ช่วย จากฟ้าแห่งจุฬาภรณ์เมื่อวานนี้ที่ได้เข้าร่วมพิธีก็นับว่าเป็นบุญเป็นบารมีของ
เราที่มานะคะ ก็จะให้น้องนะคะให้น้องหมีภูหรือคุณอนุวัฒน์นะคะ เราจะ วางแผนกันอย่างไรบ้างนะคะ ตามคำสั่งการจัด จับลำดับที่เราจะทำไงส่วนในเรื่องของแผนผังการทำงานหรือการ ออกบูธต่างๆของเราก็จะเป็นท่านรองพงศักดิ์จัดบูธตรงนี้ตรงนี้ดีไหมนะคะเราก็มาประมวลตรงนั้นนะคะสำหรับเรื่องของความ คนมากหรือคนน้อยก็ตามนะคะในเรื่องของ เส้นทางวิ่งก็สำคัญเราจะทวนเส้นทางวิ่งกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดูนะคะเราวิ่ง สี่จุดห้า วิ่งตรงนี้มีอยู่สองระยะด้วยกันนะคะมีสองระยะด้วยกัน นะคะตามเส้นทางนะคะซึ่งคุณครูกิรนะคะ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ติพอขอคำสั่ง
อย่างฟ้องนะคะฟ้องนะคะคณิตินก็ นำทีมจะนำทีมเข้ามาประมาณสิบคนนะคะก็
แยก น้องบีนะครับ แล้วก็เข้าไปตลาดผ่าน พวก ซี เจ มอ พวก แล้วก็ผ่านสี่แยกอีกครั้งหนึ่ง ยิงตรงไปเลยนะครับยิงตรงไป แล้วก็ผ่านโลตัสผ่านกรุงศรี แล้วก็ผ่านสี่แยกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไป เรื่อยๆแต่จะไม่ถึงทางพาดทาง ทางรถไฟนะครับมันจะมีเส้นที่แยก
แล้วก็รถปฐมพยาบาล ถามว่ารถพยาบาลที่ผมเคยเจอที่ที่งานที่ต่างจังหวัดเนี่ย เอาเอาแบบภาษาบ้านๆเลยกับปั้นทุบดินคือเอารถมาจอดโก้ๆเฉยๆว่ากูมีรถพยาบาลออกแล้วก็รพสต นะฮะขอขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก จอดให้ทางเขาออกสะดวกที่สุดไม่ใช่มาจอดลึกๆแล้วเวลามีเกิดเป็นเหตุไม่รู้ว่าไอ้ประกาศหาเลยข้าวอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน นี่คือจุดหนึ่งคือเจ้าของสถานที่ต้องเคลียร์เราต้องคลีนคลีนตรงช่องทางที่มันสะดวกที่สุดที่ที่ใกล้ทางออกที่สุดให้กับรถเราจะเอาปากกาสีอะไร ในการเช็คอิน เช็คอินแล้วคือฉีดเข้า สมมุติ ถ้าเราจะเข้าเส้นเข้าเข้าเข้าจุดสตาร์ท เราจะเราจะขีดตรงนี้ ขีดทับเลขเนี้ยเลขแรก ขีดไปทางเดียวกันหมดเลยเข้าเส้นผู้หญิงรุ่นอายุอันดับหนึ่งเพราะเรามีเงินรางวัลรุ่นอายุด้วย นี่คือสำคัญมากดราม่าเยอะ ใครก็เห็นเจ้ายางเยอะเจ้าเพื่อเขาที่สองว่ะ
ต้นผิดปกติหรือว่าเต้นผิดจังหวะที่มันจะช็อกได้ แต่มันเป็นการเพิ่มโอกาสรอดนะคะ ดังนั้น ในกลุ่มนี้เราก็มองว่ามีหลายกลุ่มในการวิ่งนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นนักกีฬาระดับชาติก็ตาม heart block เกิดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
มาช่วยนะครับ <laughs> จราจรห้านายคงไม่พอนะครับท่านครับ เดี๋ยวผมจะคิดว่าจะลงสักประมาณสักสิบห้านายนะครับ ประมาณสิบห้านายนะครับ รู้สึกว่าความปลอดภัยคงเป็นที่ตั้งนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดของผมคงไม่มีอะไรนะครับ
กราบสวัสดีค่ะ ดิฉันนางวลัยลักษณ์อินนอกผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำพอง ขอประชาสัมพันธ์ในการจัดกิจกรรมงานวิ่ง น้ำพองหลังเขียวมินิมาราธอนครั้งที่สาม ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยโรงเรียนน้ำพอง ร่วมกับโรงพยาบาลน้ำพอง พ่อค้าประชาชน คณะครู นักเรียนศิษย์เก่าของโรงเรียนน้ำพอง ร่วมกันจัดงานวิ่งน้ำพองหลังเขียวมินิมาราธอนครั้งที่สาม เพื่อจัดหารายได้ จัดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลน้ำพอง ก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้มาร่วมกิจกรรมในการวิ่งด้วยกันแบ่งปันน้ำใจต่อชีวิต ให้ชีวิตต่อลมหายใจให้กับผู้ป่วย รวมถึง การได้มอบสิ่งที่ดีๆให้กับโรงพยาบาลน้ำพอง ก็คือเครื่องมือแพทย์ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับ ทางการแพทย์ได้ดูแลผู้ป่วยได้ทันท่วงทีและก็มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยมากขึ้น ในการจัดวิ่งครั้งนี้เราก็จะมี ประเภทของการสมัครนะคะ ก็คือ วี ไอ พี หนึ่งพัน บาทนะคะ วี ไอ พี ละ หนึ่งพัน บาท ท่านก็จะได้รับเสื้อได้รับบีบได้รับเหรียญและเข้าร่วมกิจกรรมในงานวิ่งทุกประเภท สอง การวิ่ง มาราธอนนะคะ การวิ่งมาราธอนและก็การวิ่งประเภทฟันรันนะคะ ท่านที่สนใจและอยากร่วมบุญกับพวกเราในครั้งนี้ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้สมัครวิ่งทางออนไลน์ หรือจะสมัครที่โรงเรียนน้ำพองก็ได้ รายได้ก็จะมอบให้กับโรงพยาบาลน้ำพอง ท่านใดที่จะร่วมสมทบบุญในการทำบุญ ก็สามารถที่จะ ดูรายละเอียดของธนาคารด้านล่างนี้นะคะ เพื่อที่จะโอนเข้าบัญชีธนาคารซึ่งเป็นบัญชีของงานวิ่งโดยตรงที่จะมอบเงินให้กับโรงพยาบาลในครั้งนี้ ท่านก็จะได้ทั้งเสื้อนะคะ ซึ่งเป็นเสื้อสีชมพูสวยๆนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของการวิ่งแล้วก็เป็นน้ำใจขอบคุณที่ทุกท่านได้มาร่วมงานวิ่งกับพวกเรา แล้วก็ได้รับสุขภาพที่ดี สุขภาพที่แข็งแรง มีเครือข่ายมีการแบ่งปันน้ำใจ แล้วก็ได้ร่วมวิ่งร่วมบุญกับพวกเราในครั้งนี้ด้วยซึ่ง